ตั้งแต่ King of Fighter ปี 94 มาจนถึงปี 2003 เลย Samurai Spirit 3 ภาคนะ Garo Densetsu หรือว่า Real Bout หลายภาคอยู่นะ แล้วก็เกมอื่นๆนะครับ อีกหลายเกมเลย ผมลอง King of Fighter 95 เลยแล้วกันนะ เป็นภาคที่ผมเนี่ยชอบที่สุดนะ สวัสดีครับ คุณอยู่กับ Console Gamer Station นะครับ กลับมาอีกครั้งกับการรีวิว gadget อีกหนึ่งตัว ที่ช่วง 2 ปีหลังมานี้ ค่ายเกมที่มีเครื่องเกมเก่าๆเนี่ยก็นิยมทำออกมาขายกันเยอะเลย นั่นก็คือเครื่องเกมไซส์มินิหรือเครื่องเกมเก่าที่เอามาทำใหม่ให้มีขนาดเล็กๆ นั่นเอง ที่แม้จะมีทำออกมาหลายค่ายแล้วก็หลายเครื่อง อย่าง Nintendo ก็มี Famicom Mini Super Famicom Mini Sony ก็มี PlayStation Classic และล่าสุดค่าย Konami ก็ได้ออกเครื่อง PC Engine Mini ออกมา แต่สำหรับคลิปนี้ผมก็เลือกเอาเครื่องที่น่าสนใจมากๆอีกเครื่องจากค่าย SNK สำหรับค่ายนี้เกมเมอร์ยุคใหม่ๆอาจจะไม่ค่อยคุ้นหูเท่าไหร่ แต่สำหรับเกมเมอร์ยุค 90 SNK ถือเป็นเจ้าตลาดตู้เกมอาร์เคดที่มีเกมดีๆ ดังๆ ออกมาเยอะมากๆ โดยเฉพาะเกม Fighting เรียกได้ว่าแข่งกับ Street Fighter จาก Capcom ได้เลย นั่นก็คือเครื่องนี้นะครับ NEOGEO mini และที่เครื่องนี้น่าสนใจกว่าเครื่องอื่นๆ ก็เพราะว่า NEOGEO เองเนี่ยไม่ได้เอาเครื่องคอนโซลของตัวเองเครื่อง NEOGEO หรือว่า Neo Geo CD มาทำใหม่ในขนาดเล็กนะครับ แต่ว่าได้ออกแบบตัวเครื่องเนี่ยให้ออกมาเป็นแบบเกมตู้ หรือว่าตู้เกมอาร์เคดขนาดจิ๋วนั่นเอง และยังมาพร้อมกับเกมดังๆในอดีตของค่ายกว่า 40 เกมเลย งั้นเดี๋ยวเรามา unbox เจ้านี้กันก่อนเลยดีกว่า ก็มา unbox กันนะ มาดูกันตั้งแต่ลังกระดาษด้านนอกเลยนะก็จะเห็นว่าตัวกล่องลังเองเนี่ยก็จะเขียนว่า NEOGEO mini พร้อมกับโลโก้เลย แล้วก็อีกด้านหนึ่งนะครับจะเขียนว่า 40 ปี Anniversary ของค่าย SNK ก็คือค่ายที่ผลิตเครื่อง Neo Geo ออกมานั่นเอง ประมาณนี้ฮะ เดี๋ยวเรามาดูด้านในกัน อันนี้ก็ไม่มีอะไรนะ แค่กันกระแทกเฉยๆ คราวนี้กล่องด้านในไม่มีอะไรแล้วนะครับ นี้ก็ห่อ bubble มาขออนุญาตแกะ bubble ออกก่อน เมื่อเอา bubble ออกมาก็มี ถุงอีกหนึ่งชั้นนะครับ มาดูกล่องกันด้านหน้านะครับ ก็มีโลโก้แล้วก็เขียนว่า NEOGEO mini SNK 40 ปี Anniversary อันนี้ก็จะเป็นของโซนประเทศไทยเลยนะครับ จะจำหน่ายโดยบริษัท Cycom Amusement ด้านข้างนะครับ ก็จะเห็นว่า The Legacy Lives On นะครับ ก็คือตำนานก็ยังคงอยู่นะครับ แล้วก็มีรูปของตัวเครื่องมา อันนี้ก็จะเป็นเครื่องของโซนญี่ปุ่นนั่นเองนะก็คือทาง Cycom เนี่ยเอาเครื่องจาก Japan หรือว่าโซนญี่ปุ่นมาวางจำหน่าย แล้วก็บอกว่าตัวเครื่องเนี่ยประกอบไปด้วย 40 เกมจากเครื่อง Neo Geo นั่นเอง นะด้านหลังก็จะเป็นรายละเอียดเกมนะครับ เดี๋ยวเราก็มาดูกันหลักๆ แล้วพวกเกมดังๆ จากค่าย SNK หรือว่าตู้เกมอาร์เคดสมัยยุค 90 เนี่ยก็แทบจะมาครบเลยนะ เดี๋ยวเรามาดู detail กันอีกทีนึง อีกด้านหนึ่งนะก็ไม่มีอะไรนะเหมือนกันด้านบนก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันดูเลย มีอะไรบ้าง นะอันนี้เป็นตัวเครื่องนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีหนึ่งมาดูว่าข้างในมีอะไรมาให้ คู่มือ NEOGEO mini ก็จะเป็นภาษาญี่ปุ่น แล้วก็ภาษาอังกฤษนะครับ การใช้งานอะไรต่างๆ ด้านในนะครับมีอะไรมาให้อีกดูกัน อันนี้ก็จะเป็นสาย USB Type C นะครับ เก๋หน่อย ตรงสายก็จะมีโลโก้ของ Neo Geo ติดมาให้ด้วย แล้วก็จะเป็นสติกเกอร์นะครับสำหรับเอาไว้ตกแต่งเครื่องมาดูกันว่ามีอะไรมาบ้าง มีอันนี้เป็นสติกเกอร์โลโก้ Neo Geo แล้วก็นี่ก็จะเป็นฮาโอมารุนะครับของเกม Samurai Shodown แล้วก็มีสติกเกอร์ของเกมอื่นๆ อีก แล้วก็มีอันนี้ไว้แปะปุ่มนะก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูตัวเครื่องกัน ตัวเครื่องนะครับก็จะมาในรูปแบบตู้เกมอาร์เคดทำเลียนแบบตู้เกมอาร์เคดในยุคนั้น ต้องบอกว่าดูแล้วน่ารักมากๆเลย ก็จะมีหน้าจอคันโยกปุ่ม Select Start แล้วก็ปุ่ม Control 4 ปุ่ม แล้วก็มีโลโก้ SNK อยู่ใต้จอ มีลำโพงซ้ายขวา ด้านข้างก็จะเป็นช่องเอาไว้เสียบต่อจอย อันนี้เนี่ยสามารถซื้อ Accessory เสริมเป็น controller เอาไว้เล่น 2 คนก็ได้นะครับ แต่ว่าตัวเครื่องไม่ได้แถมมาให้นะฮะ ด้านหลังนะครับก็จะมีโลโก้ Neo Geo ซึ่งเป็นปุ่มเปิดปิดนั่นเอง HDMI out เอาไว้ต่อออกจอมอนิเตอร์ ต้องบอกก่อนว่า HDMI ตรงนี้เป็น mini HDMI ไม่ใช่ full size แบบปกติ ช่องหูฟัง 3.5 นะครับ แล้วก็ USB Type C อันนี้จะเป็นไว้สำหรับ DC in ก็คือไว้ต่อไฟนั่นเองกับสาย USB ที่แถมมาให้ อีกด้านหนึ่งก็จะเอาไว้ต่อจอยอีก 1 อันเป็นสำหรับ Player 1 ก็คือสามารถเล่นได้ 2 คนโดยต่อออกจอยทั้ง 2 คนเลยก็ได้ ด้านล่างนะครับก็ไม่มีอะไรนะเป็นข้อมูลแล้วก็ support HDMI เดี๋ยวเรามาดูตัวเครื่องกันนะครับ ตัวเครื่อง NEOGEO mini วางจำหน่ายตั้งแต่วันที่ 24 กรกฎาคม ปี 2018 มาพร้อมจอ LCD ขนาด 3.5 นิ้ว และ title เกมจาก SNK 40 เกม ที่ประกอบไปด้วยซีรีส์ The King of Fighters ตั้งแต่ภาค 94 95 96 97 98 99 2000 2001 2002 และภาคสุดท้ายคือ King of Fighters 2003 Samurai Shodown 3 ภาค คือภาค 2 ภาค 4 และภาค 5 Special Fatal Fury หรือ Garo Densetsu มีมาให้ 4 ภาค คือภาค Special Real Bout Real Bout 2 และ Garo Mark of the Wolves และเกมอื่น ๆ อย่าง World Heroes Perfect Kizuna Encounter Art of Fighting The Last Blade 2 ภาค Ninja Masters Aggressors of Dark Combat King of Monster 2 Cyber Lip Shock Troopers Second Squad Top Hunter Roddy and Kathy Ninja Commando Burning Fight Metal Slug 3 ภาค คือภาคแรก ภาค 2 และภาค 3 Sengoku 3 Alpha Mission 2 Twinkle Star Sprites Blazing Star Top Players Golf Super Sidekicks และเกมสุดท้าย Puzzle เริ่มต้นใช้งานนะครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องไปหาปลั๊กที่เป็นแบบ USB ชาร์จโทรศัพท์หรือว่าชาร์จอะไรก็ตามที่เป็นหัวแบบ USB 2.0 แบบนี้สามารถใช้ได้ ตัวเครื่องเองเนี่ยให้มาเฉพาะสายไม่ได้ให้อะแดปเตอร์ตัวนี้มา ก็มาลองทดสอบใช้งานกัน สายเองก็ยาวระดับหนึ่งนะ น่าจะประมาณสักเมตรครึ่งได้นะครับ แล้วก็ที่ด้านหลังก็จะมี DC in อยู่ตรงนี้ แล้วก็ปุ่ม power เปิด เมื่อเปิดขึ้นมาก็จะมีโลโก้ 40 ปี Anniversary พร้อมกับโลโก้ NEOGEO mini นะครับ แล้วก็เข้ามาที่หน้าจอเกมนะครับ เมื่อเปิดเข้ามาก็จะมีเมนูนะครับ พร้อมกับเกมให้เลือกเลย ขอลองดูก่อนว่าเปลี่ยนภาษาได้ไหม Select ก็สามารถที่จะเข้าไป Setting แล้วก็เปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษได้นะครับ ก็สะดวกขึ้นเยอะเลย หลักๆก็จะเน้นไปที่เกมตรงนี้แหละ ก็จะมี 40 เกมอย่างที่บอกไปนะตั้งแต่ King of Fighter ปี 94 มาจนถึงปี 2003 เลย Samurai Spirit 3 ภาคนะ Garo Densetsu หรือว่า Real Bout หลายภาคอยู่นะ แล้วก็เกมอื่นๆนะครับ อีกหลายเกมเลย งั้นเรามาลอง test สักหน่อยนะครับ ผมลอง King of Fighter 95 เลยแล้วกันนะ เป็นภาคที่ผมเนี่ยชอบที่สุด โอเคนะ โอเคคือสีแดง ปรับ option ได้ด้วยนะครับ ความยาก แล้วก็อันนี้เซตปุ่ม ตัวโปรดผมเลย 3 ตัวนี้ โอเค เมื่อกด select start พร้อมกันเนี่ยจะเป็นเข้าเมนูพิเศษนะครับ ก็คือสามารถที่จะ save state ได้นะครับ load state นอกจากนั้นยังสามารถ set brightness ก็คือความสว่างของหน้าจอรวมไปถึงความดังของลำโพงอีกก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมลอง Metal Slug แล้วกันนะ ลองภาคแรกเลย ผมว่า Metal Slug นี่วางปุ่ม ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะ ของ Arcade นี่ถ้าผมจำไม่ผิดมันน่าจะเป็นปุ่มเรียงกัน 3 ปุ่ม พอมาอยู่ตำแหน่งนี้มันเลยแปลกๆนะ จริงๆปุ่มยิงน่าจะอยู่นิ้วชี้ผมเนี่ย แต่มันไม่ถนัดนะ ไม่สามารถปรับปุ่มได้นะครับ ก็ อาจจะไม่ค่อยถนัดเล็กน้อยนะครับ ปรับข้างนอกก็ไม่ได้นะครับโอเคก็ test ประมาณนี้นะครับสำหรับการเล่นบนเครื่อง NEOGEO mini เดี๋ยวเรามาทดสอบออกจอกัน ที่บอกไปว่าตัวนี้ support HDMI แต่ว่าเป็น mini HDMI นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเป็น full size HDMI แบบนี้เสียบไม่ได้นะครับ ต้องไปซื้อหัวแปลงหรือว่าซื้อสายที่เป็นแบบ full size HDMI to mini HDMI แบบนี้นะครับ ก็เสียบเข้าไป แล้วก็ไปเสียบด้านหลังเครื่อง ก็จะมีช่องอยู่ตรงนี้ mini HDMI เสียบเข้าไป โอเคนะครับ จะเห็นว่าเมื่อแสดงผลไปที่จอแล้วตรงหน้าจอ NEOGEO mini เนี่ยจะมีแค่โลโก้ขึ้นเท่านั้นก็ make sense ดี คราวนี้ปัญหาก็คือเสียงมันไปออกที่จอ HDMI ด้วย แต่ว่าพอดีตัวนี้ผมไม่ได้ต่อลำโพงเอาไว้นะ เรามาลอง test เกมกันแล้วกัน Samurai Shodown แล้วกันนะฮะ เมื่อเราเข้า setting จะเห็นว่ามันแตกต่างกันนะครับ ระหว่างเวลาเราเข้า setting บนเครื่อง NEOGEO mini เองเนี่ยมันจะขึ้นในส่วนของ Screen Brightness หรือว่า Volume แต่อันนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของ Ratio ของตัว Screen เองว่าจะให้ออกมาเป็นแบบไหนสำหรับภาพนะครับเมื่อต่อออกจอ HDMI เนี่ยสังเกตได้เลยว่าไม่ได้ทำการ upscale ให้เป็น 720p หรือว่า 1080p นะจะรู้สึกได้ว่าภาพมันไม่คมนะครับ แต่ว่าเรื่อง frame rate อะไรต่างๆ ก็ถือว่าลื่นดีนะครับผมลองปรับ setting ดู สามารถปรับ ratio ได้นะครับ เมื่อกี้ตัวมันบวมๆนะอันนี้ก็ดูสมส่วนขึ้น ก็ประมาณนี้นะครับ ต่อจอก็ต้องบอกว่าสามารถเล่นได้นะครับ แต่ว่าภาพอาจจะไม่ได้คมชัดสวยงามเหมือนเครื่องรุ่นใหม่ๆ ที่เวลาเอาเกมเก่ามา port เนี่ยจะมีการทำ upscale นะ ตัวนี้ก็ยังดูมัวๆอยู่แต่ก็เล่นได้นะครับ ในด้านฮาร์ดแวร์สำหรับเจ้าเครื่อง NEOGEO mini ตัวนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าออกแบบมาได้น่ารักมากๆเลยนะครับ แค่ซื้อเครื่องมาเปิดตั้งโชว์เนี่ยก็ฟินสุดๆแล้ว ส่วนงานด้านวัสดุก็ถือว่าโอเคในระดับหนึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นพลาสติกนะครับ แต่ก็ถือว่าคุณภาพของพลาสติกนี่ก็ดูแข็งแรงทนทานดี แล้วก็ตัวเครื่องแม้จะมีน้ำหนักเบานะครับอยู่ที่ 390 กรัม แต่เวลาเล่นเนี่ยก็ถือว่ามั่นคงในระดับหนึ่งเลย เพราะว่าด้านล่างเนี่ยก็จะมีปุ่มยางต่างๆ ไว้ยึดกับโต๊ะหรือว่ายึดกับพื้นผิวที่เราวางก็ถือว่าเล่นได้สะดวกระดับหนึ่งเลย ส่วนปุ่มกดต่างๆ แล้วก็คันโยกนะครับก็ถือว่าออกแบบมาได้แข็งแรง ถึงแม้ว่าจะใช้งานไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ ทั้งคันโยกนะครับที่มีขนาดเล็กแต่ว่ารอบหมุนเนี่ยผมว่ามันพอๆกับเกมตู้เครื่องใหญ่ๆปกติเลยทำให้เวลาเล่นเนี่ยอาจจะไม่ค่อยได้ดังใจเท่าไหร่ ส่วนปุ่ม control 4 ปุ่มนะถึงแม้ว่าผิวสัมผัสแล้วก็การกดเนี่ยจะโอเค แต่การจัดวางปุ่มเนี่ยผมว่ามันแปลกๆนิดนึงนะเพราะว่าเวลาเรากดนิ้วชี้เนี่ยปุ่ม A ด้านบนซ้ายเนี่ยมันควรจะเยื้องมาข้างหน้าไม่ใช่ด้านล่างยื่นออกมา เวลากดมันไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ ส่วนหน้าจอนะครับขนาด 3.5 นิ้ว แม้ว่าจะมีขนาดเล็กไปหน่อยเมื่อเทียบกับอุปกรณ์ของมัน แต่ว่าก็ถือว่าแสดงผลได้คมชัดสีสันสดใสสวยงามนะครับแล้วก็ frame rate ต่างๆก็ลื่นไหลใช้ได้เลย ในด้านการใช้งานเมนู interface ต่างๆ ก็ถือว่าทำออกมาได้เรียบง่ายเน้นใช้งานเลือกเกมเป็นหลัก ส่วนความสนุกของตัวเกมอันนี้ผมคงไม่ต้องพูดถึงนะ เพราะว่าใครที่อยากจะซื้อเครื่องนี้ก็คงมีความหลังกับเกมต่างๆ ที่อัดแน่นมาให้อยู่แล้ว ซึ่งจำนวนเกมที่ให้มาก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ 40 เกม ส่วนถ้าถามตัวผมเองเนี่ยก็ถือว่าพอใจมากๆเลย เพราะว่าเกมที่ผมชื่นชอบเนี่ยก็แทบจะมาครบหมดเลยนะไม่ว่าจะเป็น King of Fighter Garo Densetsu แล้วก็พวก Samurai Shodown ต่างๆ ก็ถือว่ามาครบแต่สิ่งที่อยากจะพูดถึงอีกอันก็คือการ map ปุ่มนะครับ ซึ่งบางเกมเนี่ยก็ถือว่าโอเคเลยอย่าง King of Fighter เนี่ยที่จะมี 4 ปุ่มคือต่อยเบาต่อยหนักแล้วก็เตะเบาเตะหนักก็ถือว่า map มาได้โอเคเลยบนล่าง แต่บางเกมเนี่ยมีการ map แปลกๆนะโดยเฉพาะเกมที่มี 3 ปุ่ม มันจะกลายเป็น A B C ซึ่งมันย้อนกับการเล่นจริงๆ อย่างเช่น Metal Slug เนี่ยปุ่ม A คือยิงแทนที่มันจะอยู่นิ้วชี้นะเราก็ต้องใช้นิ้วกลางกดแทนแล้วก็ปุ่มกระโดดมาอยู่ปุ่ม B ด้านล่างแทนเนี่ยมันก็เลยแบบแปลกๆไปหน่อยก็ถือว่าพอเล่นได้นะครับส่วน setting ในเกมนะครับบางเกมมันก็เปลี่ยนได้บางเกมมันก็ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนการ map ปุ่มพวกนี้ได้ แต่น่าเสียดายก็คืออย่างตัว Emu เองเนี่ยมันก็ไม่สามารถที่จะมาเลือก map ปุ่มด้านนอกได้เหมือนกัน ส่วนด้านการแสดงผลนะครับทั้งภาพแล้วก็เสียงเรียกได้ว่าที่ผม test ทุกเกมเนี่ยสมบูรณ์แบบหมดเลยนะครับส่วนด้านลำโพงนะครับก็ถือว่าให้เสียงออกมาได้โอเคเลยเป็นสเตอริโอนะครับแต่ว่าเมื่อผมลองต่อหูฟังเนี่ยผมรู้สึกว่าเสียงมันค่อนข้างแตกหน่อยนะครับส่วนการแสดงผลผ่าน HDMI นะครับทุกท่านน่าจะได้เห็นไปแล้ว ก็ถือว่าลื่นไหลโอเคใช้ได้แต่ว่าเสียดายคือไม่มีการ upscale ภาพให้เป็น HD หรือว่า Full HD นะภาพมันก็อาจจะมัวๆนิดนึง ส่วนข้อสังเกตของตัวเครื่องนะครับ ข้อใหญ่ ๆ เลยคือตัวเครื่องเนี่ยน่าเสียดายมาก ๆ ที่ไม่ได้มีการ built in แบตเตอรี่หรือว่าใส่ถ่านอะไรต่างๆ เพิ่มเข้าไปได้เนี่ยไม่มีนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราจะเล่นเนี่ยต้องเสียบปลั๊กผ่านสาย USB Type C เท่านั้นนะครับ ก็คือจะเสียบไฟบ้านตรงก็ได้ โดยใช้หม้อแปลง แต่ว่าก็ไม่ได้แถมมาให้ เป็นที่น่าเสียดายเพราะว่าออกแบบมาเป็นเครื่อง handheld แล้วแท้ๆนะน่าจะใส่แบตมาให้หน่อย แม้จะมีทางแก้ก็คือเสียบสายต่อ power bank ออกไปเล่นข้างนอกก็ได้ แต่ว่ายังไงก็มีสายที่เกะกะอยู่ดี และอีกเรื่องก็คือหากเราจะเล่น 2 คนต้องซื้อจอยสติ๊กต่อเพิ่มนะครับ ซึ่งไอ้พวกเครื่องมินิส่วนใหญ่เนี่ยมันจะแถมมาให้ ถ้าอะไรไม่พอนะครับ ก็คือถ้าเกิดเราซื้อจอยเนี่ยอุปกรณ์เสริมมันมีเฉพาะเป็น joypad ก็คือเป็น controller ของพวก Neo Geo CD นะครับที่ไม่ได้เป็นแบบคันโยกตู้เกม arcade จริงๆ มันน่าจะมี accessory เสริมซื้อเพิ่มก็ได้นะเป็นจอย arcade มาให้เลยจะดีกว่า ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับสรุปหลังการใช้งานทั้งข้อดี แล้วก็ข้อสังเกตของเจ้า NEOGEO mini คราวนี้เรามาดูคะแนนของเจ้าตัวนี้กัน เป็นไงบ้างครับสำหรับเจ้า NEOGEO mini ตัวนี้ ส่วนตัวผมมองว่าเหมาะกับการสะสมแล้วก็เอาไว้ตั้งโชว์มากๆเลย แต่ใครที่อยากจะซื้อไปเล่นเกมจริงจังเนี่ยก็อาจจะแนะนำว่าต้องซื้อ controller เสริมเพิ่มสักหน่อยนะครับ จะได้เล่นสะดวกขึ้นเยอะเลย แล้วก็เล่น 2 คนได้ด้วย ส่วนราคาเปิดตัวของ NEOGEO mini ตัวนี้ ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยตอนเอามาขายในไทยครั้งแรกเนี่ยอยู่ประมาณ 5-6,000 บาท แต่ว่าตอนนี้เองเนี่ยราคาก็ลงมาเยอะมากๆแล้ว อย่างตอนที่ผมซื้อเนี่ยก็อยู่แค่ 2,000 กว่าบาทเท่านั้น แต่ว่าถ้าใครสนใจอยากจะรู้ราคาอัปเดตของเจ้าตัวนี้ ก็สามารถที่จะคลิกลิงก์ใน description ได้นะครับ ผมแปะเอาไว้ให้แล้ว แล้วก็แน่นอนว่าเครื่องนี้ผมสั่งมาจากทาง Shopee นั่นเอง ที่ต้องบอกว่ามีร้านเกมดังๆในเมืองไทยเนี่ยรับมาจำหน่ายหลายร้านเลย และในวันที่ 5 เดือน 5 ที่จะถึงนี้ทาง Shopee เองก็มีการจัดโปรโมชั่น Shopee 5 เดือน 5 Brand Festival อีกด้วย สุดท้ายก็อยู่ที่คุณนะครับว่าจะซื้อหรือเปล่า คิดเห็นอย่างไรกับ NEOGEO mini ตัวนี้ก็อย่าลืมพูดคุยกันในคอมเมนต์นะครับ และอย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามเรื่องราวในวงการเกมได้ที่นี่ Console Gamer Station สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ